สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามาชมรถขุดรถปากคีบนะครับ เป็นยี่ห้อ Hitachi นะครับ วันนี้มีตัวแรกนำเสนอก่อนนะครับ เป็นรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะครับ อ่า HITACHI ZX หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สาม นะครับ สภาพสวยเดิมๆนะครับ แท็กเหล็กนะครับช่วงล่างก็คือสีเดิมๆเลยนะครับ นี่สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ ขนาด สิบสอง ตันเป็นรุ่น สาม นะครับ ZX ตัวใหม่นะครับ ภายในนะครับสภาพเดิมๆครับ เครื่องปั๊มดีระบบครบนะครับ ใบแท็ก ห้าสิบ เซนนะครับ อ่า ตัวนี้สวยๆ แห้งๆครับ เครื่องปั๊มดีช่วงล่างเต็มนะครับ ตัวนี้สงวนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ โอเคครับลำถัดมาครับ Hitachi เช่นเดียวกันนะครับ ZX หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม นะครับ อาร์มพิเศษนะครับ อาร์มยาวๆแบบนี้พร้อมลายเจาะนะครับ ใส่หัวกระแทกคอนกรีต หัวไดรฟ์หัวสว่านได้เลยนะครับ อ่า มาพร้อมกับแท็กใหญ่นะครับ แท็ก เจ็ดสิบ เซนนะฮะ สวยๆเลยปุ๊บ อ่า ยู เอส เนี่ยจะเป็นท้ายมนทรงหม้อหุงข้าวนะครับผม นี่สภาพสวยเดิมนะฮะ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ทุกลำนะครับ เก่าญี่ปุ่น นี่สภาพสวยๆครับ เดิม เดิมๆเลยนะครับนี่ นี่ครับ รุ่นนี้ข้อดีนะครับ สวิงก็จะไม่ล้นแท็กนะครับ ใบแท็กใหญ่นะครับ สเปคใบแท็กใหญ่ เจ็ดสิบ เซน เก่าญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ เนื้อตัวสวยๆเดิมๆนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับผม ครับลำถัดมาครับ ตัวนี้จะเป็นรถคีบนะครับ รถคีบไม้ คีบเหล็กได้นะครับ หัวเนี่ยหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นระบบงานจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ สังเกตลายนะครับ ไพปิ้งสวยๆแบบนี้นะฮะ ตัวอาร์มเนี่ยก็เป็นอาร์มยาวนะครับ อาร์มพิเศษนะครับ จากโรงงาน อ่า มาพร้อมกับช่วงล่างใบแท็กเรียบนะครับ สามารถเดินถนนเดินคอนกรีตได้ ไม่กัดถนนนะครับ ช่วงล่างสวยครับ เนื้อเหล็กเดิมๆนะครับ มีห้องเก๋งนะครับ คนขับเนี่ยสบายๆเลยนะครับ ขับง่ายได้ทั้งวันเลย มีแอร์เรียบร้อยนะครับ อ่า สวยๆแบบนี้เก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ราคาเปิด หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ รถพร้อมใช้ จอสีมีกล้องหลังด้วยนะครับ นี่สภาพแห้งๆเลยนะครับ Hitachi ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส รุ่น สาม นะครับ โอเค เป็นเก่าญี่ปุ่นทุกคันนะครับผม อ่า หรือว่าจะเป็น อ่า ค่ายอื่นนะครับ เป็น Sumitomo นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ พร้อมปากคีบหมุนได้เช่นเดียวกันนะ คีบหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา Hitachi เราก็มีนะ ผมมาสุก็มีครับล้านนิดๆล้านเก้าหมื่นนะ ผมมาสุ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นหก อาร์มบูมอาร์มสวยครับ ปากคีบนะครับ คีบหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา โอเคครับยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยครับรถขุดรถคีบฮิตาชิใหม่ๆสวยๆล้านต้นๆนะฮะสามลำนี้สวยพร้อมใช้สนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สี่นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ต้อมลาไปก่อนสวัสดีครับ